เรื่องราวอาชญากรรม การปะทะที่เชดีโอกส์เวลาเที่ยงคืนที่เชดีโอกส์อพาร์ตเมนต์คอมเพล็กซ์ในคืนที่มืดมิดของวันอาทิตย์ที่เชดีโอกส์อพาร์ตเมนต์คอมเพล็กซ์ผู้อยู่อาศัยคนหนึ่งกำลังเดินกลับไปยังอพาร์ตเมนต์ของเขาเมื่อจู่ๆเขาถูกยิง โดยชายที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้เสียงดังสนั่นที่ได้ยินอาจเป็นเสียงปืน หรือประทัดผู้อยู่อาศัยคนหนึ่งกล่าวว่า ผมสาบานว่าได้ยินเสียงปืนหรือประทัดไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร เมื่อตำรวจรีบรุดไปยังที่เกิดเหตุพวกเขาเผชิญหน้ากับการยิงกระหน่ำที่มุ่งเป้าไปยังทุกคนที่ขยับตัว โดยไม่รู้ว่าใครเป็นมือปืน หรือมีจำนวนกี่คนขณะที่ชีวิตผู้บริสุทธิ์หลายสิบคนตกอยู่ในอันตรายถึงชีวิต เวลา สองนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีตำรวจได้รับแจ้งเหตุยิงกันใกล้เชดีออกส์อพาร์ตเมนต์คอมเพล็กซ์ไม่กี่นาทีต่อมาเจ้าหน้าที่โคดีเนมตอบสนองต่อเหตุการณ์เพื่อตรวจสอบ โดยไม่รู้ว่ารายงานเสียงปืนเป็นส่วนหนึ่งของกับดักที่มือปืนวางไว้เมื่อเขาเข้าสู่ลานจอดรถเจ้าหน้าที่เนมถูกยิง และมีการยิงหลายนัดดังขึ้นทันทีเขารีบวิทยุขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ใกล้เคียง ผมคิดว่าผมถูกยิง เขากล่าวและรีบมุ่งหน้าไปยังโรงพยาบาล โดยแจ้งศูนย์ควบคุมว่า แจ้งห้องฉุกเฉินว่าผมกำลังไป การตอบสนองของตำรวจ ขณะที่เจ้าหน้าที่เนมได้รับการรักษาพยาบาลฉุกเฉินเจ้าหน้าที่คริสโตเฟอร์ไดสันและหน่วยอื่นๆเดินทางไปยังเชดีออกส์โดยไม่รู้ว่าพวกเขากำลังก้าวเข้าสู่การปะทะที่ยาวนานถึง แปด ชั่วโมงเสียงปืนดังขึ้นอย่างไม่แน่นอน และเจ้าหน้าที่ต้องตัดสินใจยุทธวิธีในเสี้ยววินาทีเจ้าหน้าที่ไดสันและหน่วยของเขาตั้งตำแหน่งหลังบ้านปั๊มน้ำใกล้ลานจอดรถด้านตะวันตกของอาคาร แต่ความกังวลเร่งด่วนคือพลเรือนจำนวนมากที่ยังไม่รู้ตัว และอยู่ในที่โล่งทุกเสียงปืนอาจหมายถึงผู้อยู่อาศัยที่ถูกยิง เจ้าหน้าที่วิสมิวซินและทีมเฮาส์มาถึงใกล้ตำแหน่งของไดสัน เพื่อช่วยสแกนพื้นที่และระบุที่มาของเสียงปืน มีคนยิงจากหน้าต่างของอาคาร เจ้าหน้าที่ไดสันรายงานสถานการณ์ยิ่งอันตรายเมื่อตำรวจไม่สามารถระบุได้แน่ชัดว่ามือปืนอยู่ที่ไหนอยู่ในตำแหน่งคงที่หรือเคลื่อนที่ และมีจำนวนกี่คนที่น่าตกใจกว่านั้นคือตำรวจยังไม่รู้ว่าพวกเขากำลังเผชิญกับการซุ่มโจมตีที่วางแผนไว้อย่างรอบคอบ ความท้าทายที่เพิ่มขึ้น ด้วยอพาร์ตเมนต์ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ยูนิตในเชดีออกส์และทัศนวิสัยเกือบเป็นศูนย์ตำรวจเผชิญกับความท้าทายมหาศาลพวกเขาไม่รู้ว่ามือปืนซ่อนตัวอยู่ที่ชั้นใด และการเคลื่อนไหวที่น่าสงสัยถูกพบทั้งที่ชั้นสองและชั้นเจ็ดข้อมูลที่ขัดแย้งกันนี้ทำให้สถานการณ์ยิ่งซับซ้อนตำรวจต้องโฟกัสที่สองเป้าหมายหลัก ระบุและจัดการแหล่งที่มาของการยิง และรักษาความปลอดภัยรอบอาคาร เพื่ออพยพพลเรือนอย่างไรก็ตามการไม่มีกุญแจเข้าอาคารทำให้แผนซับซ้อนยิ่งขึ้น เจ้าหน้าที่ไดสันและเฮาส์วางแผนยุทธวิธีกลุ่มหนึ่งคงตำแหน่งเพื่อรบกวน และระบุมือปืนขณะที่อีกกลุ่มเคลื่อนที่อย่างระมัดระวังรอบขอบเขต เพื่ออพยพพลเรือนเจ้าหน้าที่ยูซินได้รับข้อมูลสำคัญจากผู้อยู่อาศัยหญิงที่ระบุว่าการยิงอาจมาจากชั้นสองด้านหน้าอาคาร และที่สำคัญเธอมอบกุญแจให้ตำรวจเพื่อเข้าถึงอาคาร เหตุการณ์รุนแรงขึ้น เมื่อเวลา สี่นาฬิกาหน่วยสวัสดและยานเกราะมาถึงช่วยให้ตำรวจมีข้อได้เปรียบทางยุทธวิธีหน่วยสไนเปอร์ ตั้งตำแหน่งที่ด้านตะวันออกของอาคารขณะที่ทีมบุกเตรียมเข้าสู่อาคารด้วยแสงสว่างของวันใหม่ และโดรนที่บินอยู่เหนือศีรษะตำรวจเห็นการเคลื่อนไหวที่ชั้นสามในอพาร์ตเมนต์สามร้อยสามมือปืนที่กักตัวอยู่ยิงทำลายโดรนของตำรวจ จนถึง สิบนาฬิกาหลังจากการปะทะนานกว่า แปด ชั่วโมงความพยายามเจรจาล้มเหลวยานเกราะสวอตเคลื่อนเข้าสู่สายตาของมือปืนเตรียมยิงแก๊สน้ำตาเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ เมื่อแก๊สเข้าไปมือปืนปรากฏตัวที่หน้าต่างเผยให้เห็นว่า เป็นชายหนุ่มที่เพิ่งพ้นวัยรุ่นพร้อมอาวุธสไนเปอร์ยิงกระจกหน้าต่างแตกเศษแก้วพุ่งเข้าที่หน้าผากของเขาเขาปรากฏตัวอีกครั้งถือผ้าขนหนูปิดหน้าอ่อนแอ และสับสนหน่วยสวอตรีบเข้าจับกุมเขาในอพาร์ตเมนต์สามร้อยสาม การระบุมือปืน มือปืนถูกระบุว่าเป็นเดวินแมทธิวเวเลนภายในอพาร์ตเมนต์ตำรวจพบอาวุธปืนหลายกระบอกรวมถึงปืนไรเฟิลที่ใช้ในการยิงหลังจากการตรวจค้นอย่างละเอียดพบว่าเดวินเป็นมือปืนเพียงคนเดียวการสอบสวนเผยว่า เขาเป็นผู้โทรแจ้ง เก้าร้อยสิบเอ็ด เกี่ยวกับประทัด เพื่อล่อตำรวจเข้าสู่กับดัก การสอบสวนและการพิจารณาคดี ในการสอบสวนเดวินอ้างว่าเขารู้สึกถูกบีบคั้นจากเหตุการณ์ที่งานปาร์ตี้ ซึ่งทำให้เขาโกรธ และรู้สึกอับอายเขายอมรับว่าตั้งใจยั่วยุตำรวจให้ยิงเขาในลักษณะการฆ่าตัวตายโดยตำรวจ แต่ปฏิเสธว่าไม่ต้องการทำร้ายผู้อื่นอย่างไรก็ตามศาลมินนิโซ ตาพบว่า เขาตั้งใจฆ่าหรือทำร้ายผู้อื่นอย่างร้ายแรง โดยตัดสินให้เขามีความผิดในข้อหาพยายามฆ่าปริญญาเอกสามกระทง และทำร้ายร่างกายปริญญาโทสามกระทงเขาถูกตัดสินจำคุก ห้าสิบ ปี ผลกระทบ ผู้บาดเจ็บสามรายรวมถึงเจ้าหน้าที่โคดีเนมรอดชีวิตจากบาดแผลการปะทะครั้งนี้เน้นย้ำถึงอันตรายที่ตำรวจ และพลเรือนต้องเผชิญในสถานการณ์ที่คาดเดาไม่ได้ และความสำคัญของการจัดการวิกฤตอย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ